บ่มี ไปขอเสียเงินเมืองลาวเสียเงินถิ่มเลย
คืน
ค่าเราค่าเรียค่ารถค่ามาจำถิ่มเลย
คืนเวียกเขาติย้านอยู่บ่ได้
อืม
แต่ว่าเลาอยู่ได้อยู่ดอกคันเลาสิเอา
มันบ่ไปเอาเถอะ
นะ
ไปขอเรียว่า
ไปขอเมียข่อยก็ไปแม่เขาก็ไปพ่อก็ไป
แต่ว่าบ่ไปเอา
เหมาเรือไป ไปอยู่ของเขาสองสามมื้อบ่ไปอีกเลย เพื่อนประจำคนเดียว
ฟังพุ่นน่ะประเทศเขาพุ่นน่ะ
จั่งใด
ที่อยู่ลาว
เลาย้านอยู่บ่ได้รึจั่งใด
เขาอยากเขาเรียก
สูบไปสูบมามันคน ไอ้ของมาขึ้นมันมีอารมณ์กับผู้หญิง ผู้ชายมันก็บ่ได้มัก เพราะว่าด่าบักกะเทยเขา
มันก็เลยอยู่บ่ได้บัดติ สาวงามบ่ล่ะ สาวลาวแต่เก่างามอยู่เนาะ
ไปเยี่ยมงาม
แต่เก่าสิติดขวางอยู่เนาะคนเนาะ
มันยัง
ว่าส่วนเขามาอยู่พี่เขาบ่มาหรอ
อืม แม่นแล้วคือพ่อใหญ่เหรียญว่านั่นล่ะ
ส่วนเขามาบ่มาบ่มากูมา
เขาก็ไป
ยุ่งเขาเลย
ผมว่าได้แจ้ง จำไว้คือมันกัน
ส่วนมาอยู่พี่
ก็ไปอยู่ด้วย
คือพ่อใหญ่เหรียญว่านั่นเลาย้านผู้หญิงน่ะ เอาจริงๆเลาย้านผู้หญิงเนาะ ว่าเอาบ่ได้ดอก ขาดลาดเลย
มันก็ดีไม่เป็นไร
โอเคแล้ว แล้ว
มีตัว
นี่ยังกินมัน
ว้ายเส้นก็ติดกันดี
แต่ยังกลัวคำถาม
นัวรถออกไปสอง
เจ๊ไทยเรื่องร้าน
ร้านไหนครับผมเนี่ย
บ่
นะ
เจ้าก็บ่บอกข่อยว่าข่อยฝาก เออ
มันคือเจ๊ไทยผมทำเมื่อไร
เอา
โอ้ส่วนบ้านกูสองเลยกินลำโพงเนาะ
เจ๊ไทยก็เกิดไม่ หากูหากูเนี่ยหาไปเนี่ย
ถ้าเป็นสื่อลำโพง
เรียนนอนกันเนี่ยตีกว่า
เอาคอยเอารถออกไปอันสอบ
เห็นไฟไม่
เห็น เห็นเลี้ยวเขาร้านซ่อมอยู่
เนี่ยมันหน้าเขาเนาะไม่กัน
ร้านนี้ไข่บ่ายโมงก็บ่ได้กิน
บ่าย 3 ผมได้กิน ก็ให้มา บ่ตำให้เขา ตำให้เขาไปส่งโอ้ย
ฮัลโหลจ้า อันนั้นได้ 840 บาท แล้วว่าคุณฝากมาเท่านั้น จ้า จ้า
ขายแต่มันหุ้งกัน
เขาเอาไปตามคิว
ตามคิว
โอ้ คนงามเขากล่อง
ขายฮอดลูกฮอดเต้าฮอดหลาน
เอ้า
<laughs>
คนงามเขากล่องนั้น
ตำฮุงแค่นี้
เอาปูปล่อยไปใส่
ใส่ดีไร
ไม่ทำหรอก
เออ
เอาเหตุการณ์งาน
เป็นอย่างกล้วยปีสิ